สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wisdom for Dominion ช่องที่นำเสนอข้อมูลความรู้และแรงบันดาลใจจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อช่วยให้คุณครอบครองความรู้และอำนาจในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากเราทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโลก McLaren 720S รถที่รวมความล้ำสมัยความแรงและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว McLaren 720S มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้พละกำลังสูงถึง 710 แรงม้า และแรงบิด 770 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง 2.9 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 341 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถผลิตด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ที่เรียกว่าโมโนเคท II ทำให้มีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 1,419 กิโลกรัม ส่งผลให้การควบคุมเฉียบคมและเสถียรแม้ขับด้วยความเร็วสูง ภายในของ 720S เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการออกแบบระดับพรีเมียม คอนโซลกลางเน้นความเรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัส ระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัยรองรับทั้งบลูทูธและระบบนำทางหน้าปัดดิจิทัลสามารถพับได้เพื่อแสดงผลเฉพาะสิ่งจำเป็นขณะขับขี่แบบเร้าใจ ด้านการออกแบบภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดรูปทรงเฉพาะตัวช่องลมขนาดใหญ่และประตูแบบ dihedral door ที่เปิดขึ้นด้านบนเป็นเอกลักษณ์ของแมคลาเรนทุกองค์ประกอบได้รับการออกแบบให้ตอบสนองทั้งด้านอากาศพลศาสตร์และความสวยงาม McLaren 720S ไม่เพียงแต่เร็วและแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและวิศวกรรมที่เหนือระดับ เป็นรถที่มอบทั้งประสบการณ์การขับขี่อันเร้าใจและความหรูหราในคราวเดียวกัน